ทันทีที่เสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้นในสนามวอลเลย์บอลลีกเกาหลี บรรยากาศทั่วฮอลล์ก็แทบระเบิดความดีใจออกมา เมื่อโมเม ธาริษาทวีปตุลาการ บอลเร็วสาวไทยที่กำลังสร้างปรากฏการณ์ใหม่ในต่างแดนโชว์ฟอร์มระดับ masterpiece อีกเกม จนพาทีมเก็บชัยชนะเป็นนัดที่ 9 ติดต่อกันเสียงเฮกึกก้องพร้อมป้ายไฟชื่อเธอถูกยกขึ้นเต็มอัฒจันทร์ แต่สิ่งที่ทำให้ค่ำคืนนี้ร้อนแรงยิ่งกว่าเดิม คือคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลเกาหลีจำนวนมหาศาลที่หลั่งไหลเข้าไปชื่นชม พร้อมตั้งฉายาใหม่ให้โมเมว่า ซังฮาชา ซึ่งแปลตรงตัวว่า ผู้ทำลายล้างแห่งความหวัง หรือ The Destroyer of Expectations ชื่อที่บ่งบอกทุกอย่างถึงอิทธิพลที่เธอสร้างไว้ในคอร์ตการแข่งขัน ฟอร์มของโมเมตั้งแต่เปิดฤดูกาลจนถึงแมตช์ล่าสุดถือว่าน่าตกใจเป็นอย่างมาก เพราะนี่คือปีแรกของเธอในลีกที่ขึ้นชื่อว่าเล่นเร็วและกดดันสูงที่สุดแห่งหนึ่งของเอเชีย แต่เธอกลับปรับตัวกับจังหวะสปีดบอลได้อย่างไร้ที่ติ ทั้งยังพัฒนาเกมรุกให้มีความหลากหลายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นบอลเร็วลายตรงบอลหักข้อบอลควิกหน้าตาข่าย หรือจังหวะหลอกบล็อกก่อนเข้าตี เธอทำได้อย่างเนียนกว่าที่ใครคาดคิด ในเกมล่าสุดโมเมทำคะแนนรวมมากกว่า 20 แต้ม และมีเปอร์เซ็นต์การรุกที่สูงจนแฟนบอลเจ้าถิ่นถึงกับตั้งคำถามว่า นี่คือเด็กปีแรกจริงหรือ สื่อต่างชาติหลายแห่งเริ่มพูดถึงโมเมมากขึ้น บางสำนักเรียกเธอว่า The Thai Quick Queen แต่แฟนบอลชาวเกาหลีดูเหมือนจะอินกับความโหดของสไตล์การเล่นมากกว่า จึงตั้งฉายา ซังฮาชา ซึ่งสามารถตีความได้ว่านักล่าที่พรากความหวังของคู่แข่งทุกครั้งที่กระโดดขึ้นตีบอล ไม่ว่าจะจังหวะไหนโมเมมักหาที่ว่างระหว่างบล็อกได้เสมอ และยังกล้าตีในสถานการณ์กดดันแบบไม่ลังเล หลายครั้งที่สกอร์กำลังสูสีแล้วเซตเตอร์ส่งบอลเร็วให้เธอโมเมก็มักจะทุบลงพื้นอย่างรุนแรงจนเกมต้องหยุดเพราะแฟนในสนามส่งเสียงก้องไปทั้งฮอลล์ หลังจบเกมมีการเปิดเผยสถิติที่สร้างความฮือฮา โมเมเป็นผู้เล่นตำแหน่งบอลเร็วที่มีค่าเฉลี่ยคะแนนต่อเกมสูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งในลีกช่วง 9 นัดหลังสุด และมีตัวเลขความแม่นยำในการจบสกอร์ที่สูงกว่ามิดเดิลบล็อกเกอร์ทีมชาติหลายคนจากหลากประเทศ สิ่งเหล่านี้ทำให้แฟนบอลเกาหลีหลั่งไหลเข้าไปคอมเมนต์จำนวนมาก ไม่ใช่แค่ชมฝีมือแต่ยังชื่นชมการเป็นมืออาชีพความอ่อนน้อมและรอยยิ้มที่เป็นเอกลักษณ์ของเธอ คอมเมนต์ที่กลายเป็นไวรัลมีหลายข้อความ เช่น โมเมคืออาวุธลับของทีม ผู้หญิงคนนี้ทำลายกำแพงของทุกทีมบนลีก ถ้าโมเมยังเล่นฟอร์มแบบนี้ MVP ปีนี้ไม่ต้องลุ้นแล้ว บางคนถึงกับเปรียบเธอว่าเป็นนักกีฬาที่ผสมความแข็งแกร่งของยุโรปกับความเร็วแบบเอเชีย จนเกิดเป็นสไตล์ที่เกาหลีไม่เคยเจอมาก่อน ความเห็นเหล่านี้ขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆทำให้ชื่อโมเมติดเทรนด์บนแพลตฟอร์มเกาหลีตลอดทั้งคืน ในเกมนัดนี้แม้ทีมคู่แข่งจะจัดบล็อกคู่ใส่เธอแทบทุกจังหวะ แต่แทนที่โมเมจะพลาดหรือหวั่นไหว กลับยิ่งเล่นดีขึ้นไปอีกเธออ่านเกมอย่างเฉียบคมรอให้คู่แข่งขยับก่อนแล้วเปลี่ยนทิศทางบอลแบบฉับพลันทำให้บล็อกหลุดเกือบทุกครั้งเมื่อถึงช่วงท้ายเซตที่ทีมต้องการแต้มสำคัญ เสียงจากโค้ชก็เรียกชื่อเธอเหมือนเป็นเครื่องจักรผลิตคะแนนที่ไว้ใจได้ที่สุด เธอรับแรงกดดันทั้งหมดมาวางไว้บนปลายมือ ก่อนจะส่งบอลลงพื้นแบบเด็ดขาดหลายครั้งติดกัน ทำให้ผู้บรรยายถึงกับอุทานว่านี่คือซังฮาชาตัวจริง การที่นักกีฬาวอลเลย์บอลไทยก้าวไปสร้างชื่อในลีกเกาหลีไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะที่นี่เต็มไปด้วยผู้เล่นระดับทีมชาติจากหลายประเทศ การแข่งขันเข้มข้นตั้งแต่ตำแหน่งผู้เล่นตัวจริง แต่โมเมกลับทำให้หลายคนยอมรับในเวลาอันรวดเร็ว ด้วยความมุ่งมั่นในการฝึกซ้อมความมีวินัยและพัฒนาการที่เห็นได้ชัดในทุกเกม เธอไม่ใช่ผู้เล่นที่มีร่างกายใหญ่ที่สุด แต่เธอมีความเร็วความกล้าและสัญชาตญาณนักสู้ที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร แม้สื่อบางสำนักจะวิเคราะห์ว่าฟอร์มโมเมตอนนี้เป็นผลจากระบบทีมที่กำลังเข้าที่ แต่แฟนบอลจำนวนมากกลับเชื่อว่าเธอคือจิ๊กซอว์หลักของความสำเร็จในช่วงนี้ เพราะทันทีที่โมเมลงสนามเกมรุกของทีมจะไหลลื่นขึ้นทันที เซตเตอร์กล้าส่งบอลเร็วมากขึ้นทำให้บล็อกของคู่แข่งต้องกระจายไปมาจนเปิดช่องให้ตัวรุกด้านข้างได้ตีสบายขึ้น ทั้งหมดนี้สะท้อนว่าบทบาทของโมเมสำคัญเหนือกว่าตัวเลขสถิติใดๆ หลายคอมเมนต์จากเกาหลียังชื่นชมทัศนคติของเธอเป็นพิเศษ บอกว่าโมเมไม่เคยแสดงความหงุดหงิดแม้ทีมจะเสียแต้ม เธอมักปรบมือเชียร์เพื่อนบางครั้งก็ยิ้มให้กำลังใจหรือตบหลังเพื่อนร่วมทีมเวลามีข้อผิดพลาด สิ่งเล็กๆ เหล่านี้ทำให้เธอกลายเป็นที่รักของแฟนบอลและเพื่อนร่วมทีมอย่างรวดเร็ว ความเป็นธรรมชาติและนิสัยที่เข้าถึงง่ายของเธอทำให้หลายคนรู้สึกว่าโมเมเป็นเหมือนพลังบวกของทีม ไม่ใช่แค่เครื่องจักรผลิตแต้มในคอร์ตเท่านั้น กระแส ซังฮาชา ยังกลายเป็นมีมบนโซเชียลบางคนตัดคลิปช็อตที่โมเมกระโดดขึ้นตีแล้วบล็อกคู่ของฝั่งตรงข้ามยืนมองเฉยๆก่อนจะตั้งแคปชั่นว่า เพราะนี่คือโมเม ในขณะที่บางกรุ๊ปแฟนคลับถึงกับทำภาพกราฟิกล้อสไตล์การ์ตูนโชว์โมเมในบทบาทนักรบพร้อมคำบรรยายว่า ผู้ทำลายล้างแห่งลีกเกาหลี พร้อมแชร์กระจายไปทั่วจนสโมสรเองยังต้องลงภาพโมเมพร้อมแท็กฉายานี้อย่างเป็นทางการในหน้าหลัก ฟอร์มที่ร้อนแรงจนทำให้เธอเป็นตัวเต็ง MVP ของลีกตอนนี้ไม่ใช่เรื่องเกินจริง เพราะโมเมไม่เพียงทำคะแนนสูงแต่ยังสร้างอิทธิพลในเกมทั้งรุกและรับ การบล็อกเฉลี่ยต่อเกมของเธอก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เธออ่านทางบอลได้ดีขึ้นทุกสัปดาห์ทำให้คู่แข่งเริ่มกลัวจังหวะปิดเกมของเธออย่างเห็นได้ชัด ไม่แปลกที่แฟนเกาหลีจำนวนมากจะเรียกร้องให้สโมสรต่อสัญญาเธอตั้งแต่ตอนนี้ แม้ฤดูกาลจะยังไม่จบก็ตาม สิ่งที่แฟนไทยภูมิใจมากที่สุดคือ โมเมกลายเป็นตัวแทนของนักกีฬารุ่นใหม่ที่สามารถพิสูจน์ตัวเองในลีกต่างประเทศได้อย่างสวยงาม หลายคนเริ่มพูดถึงโอกาสของเธอในทีมชาติ และวิเคราะห์ว่าเธออาจเป็นคีย์แมนคนสำคัญในอนาคต เมื่อผสมผสานประสบการณ์จากลีกเกาหลีเข้ากับความเร็วและเทคนิคของวอลเลย์บอลไทย อาจทำให้ทีมชาติไทยแข็งแกร่งขึ้นอีกหลายระดับ ตอนนี้สื่อเกาหลียังคงพูดถึงผลงานนัดที่ 9 ติดต่อกันไม่หยุดพวกเขายอมรับว่าโมเมเป็นหนึ่งในผู้เล่นต่างชาติที่ปรับตัวเร็วที่สุด และมีความกระหายในการพัฒนามากที่สุด หลายครั้งโมเมอยู่ซ้อมต่อหลังเพื่อนร่วมทีมเลิกซ้อม เพื่อปรับจังหวะเท้ากับเซตเตอร์ รวมถึงฝึกทิศทางการตีในมุมใหม่ๆ สิ่งเหล่านี้ถูกเล่าผ่านปากโค้ชและสตาฟจนยิ่งทำให้แฟนบอลยกย่องเธอมากขึ้น เมื่อถึงช่วงสัมภาษณ์หลังเกมโมเมยังคงให้คำตอบแบบถ่อมตัวเช่นเคย เธอบอกว่าฉายาใหม่เป็นเรื่องสนุกดีแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องพาทีมชนะ และต้องทำให้ดีกว่าเดิมในทุกนัด คำพูดของเธอยิ่งทำให้แฟนบอลรู้สึกประทับใจ เพราะแม้จะได้ชื่อว่าเป็นสาวไทยที่มาแรงที่สุดในลีกตอนนี้ เธอก็ยังคงให้ความสำคัญกับทีมเป็นอันดับแรกเสมอ เสียงปรบมือดังกึกก้องขณะโมเมเดินออกจากสนาม ผู้คนรุมขอถ่ายภาพอย่างล้นหลาม เด็กๆหลายคนใส่เสื้อหมายเลขเดียวกับเธอพร้อมชูป้ายชื่อ โมเม ที่เขียนเป็นภาษาเกาหลีบางคนถึงกับบอกว่าอยากโตขึ้นเป็นนักวอลเลย์บอลแบบเธอ ความอบอุ่นและความสำเร็จที่ได้เห็นในค่ำคืนนี้ ไม่ใช่เพียงการชนะ 9 นัดรวดแต่มันคือช่วงเวลาที่นักกีฬาหญิงไทยคนหนึ่งได้ก้าวไปอยู่ในหัวใจของแฟนบอลต่างชาติอย่างแท้จริง และเมื่อทีมเดินออกจากฮอลล์ป้ายเล็กของสโมสรขึ้นข้อความว่า ซังฮาชา